อย
สวัสดีครับเดชญฤทธิ์ ส.เดชดำรงค์ครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
ซ้อมเดือนกว่าๆสิงห์มาวินนะ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย กับที่เดิมเลยมีใครไปเป็นคู่เป้าคู่ซ้อม
ใช่ครับ จงอางดำวุฒิเดชนะ
กับเพื่อนพี่ๆเพื่อนๆในค่ายที่กันเนาะตอนนี้เราอายุ
ครับ อายุ15 ปีครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ส่วนสูง167ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
48ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือ
วันนี้มาเจอพันโทเคยต่อยกันไหม
ครับ ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ครับ เขาเป็นมวยฝีมือเหมือนกันครับ
วันนี้มาเจอพันโทนะวางเกมวางแผนไงดี
ครับ ต่อยตามเกมเลยครับ
มีอะไรเดี๋ยวแก้ไขวุ้นคุยทีเนาะล่าสุดต่อยที่ไหนไว้
ครับ ต่อยที่อ้อมน้อยครับ
วันนั้นต่อยใคร
กับเหนือพยัคฆ์
เป็นไงบ้าง
ชนะคะแนน
ชนะคะแนนไปวันนั้นเวทเท่าไหร่
วันนั้น101ครับ
101วันนี้ต่อย102เนาะเมื่อกี้ชั่งแล้วเป็นไงบ้าง
ครับ พอดีครับ
มาผ่านเรียบร้อยร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
100% ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับใครเหมือนเดิม
ครับ
คุมมากี่กิโลไฟนี้
2 กิโลนิดๆครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
24ครับ
คนจังหวัด
ตรังครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อยอะ
ขอช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ
วันนี้พร้อมเอาชนะนะ
ครับ
วันนี้ขอให้โชคดีขอบคุณมากครับ